วันนี้เราจะมาแกงปลากระป๋องใส่เส้นกันนะจ๊ะ ก่อนอื่นเลยเราก็ตั้งหม้อปลาร้าเลยจ้ะทุกคน แล้วก็ตำพริกใส่ไปเลยนะคะ เราจะทำแบบง่ายๆค่ะทุกคนแบบบ้านๆนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะเทปลากระป๋องลงไปเลยจ้า เราจะใส่ทั้งหมดสองป๋องนะจ๊ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ พอเริ่มเดือดแล้วเราก็จะลองชิมดูนะคะ ก่อนที่เราจะใส่วุ้นเส้นแล้วก็ผัก ก่อนหน้านี้เราก็ได้ใส่ตะไคร้แล้วก็ใบมะกรูดเพื่อดับคาวปลากระป๋องไปเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ ทีนี้เราก็จะมาปรุงรสเลยจ้า ก่อนจะปรุงรสเราต้องชิมก่อนนะจ๊ะว่ารสชาติเป็นเยี่ยงไร ส่วนตัวแล้วก็เพิ่มนางชูค่ะ พอหม้อเดือดได้ที่แล้วเราก็จะใส่วุ้นเส้นที่หลังจากนั้นก็จะคนนิดหน่อยนะจ๊ะ แล้วก็ใส่ต้นหอมที่เราเตรียมไว้ลงไปเลยค่ะทุกคนไม่ต้องรอนานนะจ๊ะ เพราะว่าวุ้นเส้นสุกเร็วอยู่แล้ว เพราะว่าเราแช่น้ำไว้แล้วเนาะ หลังจากนั้นเราก็คน แล้วก็ปิดหม้อปิดแก๊สเรียบร้อยจ้า น้ำเยอะใช่ไหมล่ะคะ ใช่ใช่เผื่อว่าวุ้นเส้นของเราเส้นจะอืดจ้า เผื่อน้ำเยอะไว้ก่อนเนาะ เสร็จแล้วจ้า เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า เขาเรียกอะไรนะ แกงปลากระป๋องใส่วุ้นเส้นค่ะ อาหารแบบง่ายๆนะคะ ง่ายๆ กินง่ายๆ ทำง่ายๆ บายส้มเช้งจ้าทุกคน เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า แกงปลากระป๋องใส่วุ้นเส้นของเราแบบบ้านๆนะคะ ทีนี้เราก็ลองไปชิมกันเลยจ้า